ค่ะ มาพบกับ JK โนนะคะ ในคลิปนี้ JK โนนำเสนอเป็นบ้านพร้อมที่ดินค่ะ เป็นที่ดินโฉนดนส4จคุดแดงนะคะ บนเนื้อที่ขนาด 59 ตารางวา ราคา 1,690,000 บาทค่ะ พร้อมบ้านหลังใหญ่นะคะ พื้นที่ใช้สอยเยอะๆ อีกหนึ่งหลังค่ะ หลังนี้นะคะมี 5 ห้องนอนเลยค่ะ มี 3 ห้องน้ำ ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองกระทุ่ม อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมค่ะ อยู่ในหมู่บ้านหนองเขมรนะคะ น้ำไฟมีพร้อมค่ะ มีเพื่อนบ้านนะคะ และทำเลดีๆ อยู่ใกล้สถานีอนามัย 50 เมตรเท่านั้นค่ะ อยู่ใกล้โรงเรียน 500 เมตรนะคะ เขตติดต่อกันเป็นเขตติดต่อกับพระแท่นดงลังนะคะ ห่างจากตัวกำแพงแสน 13 กิโลเมตร อยู่ในแหล่งของชุมชนค่ะ ทำเลตรงนี้นะคะ เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยและการค้าขายค่ะทุกท่าน ตัวบ้านสวยสภาพดีค่ะ พร้อมอยู่อาศัยได้เลยนะคะ การคมนาคมสะดวกสบายและน้ำไม่ท่วมด้วยค่ะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมและนัดชมตัวบ้านด้วยตนเองได้เลยนะคะ ติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้ค่ะ นัดวันเวลาไปดูพื้นที่จริง สภาพแวดล้อมและตรวจสอบเอกสารต่างๆ ให้ชัดเจนก่อนตัดสินใจนะคะ ในวันนี้ JK โนขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ